วันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อโตวัดกัลยา เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกะไหล่เงิน ออกปีพ.ศ. 2473 จังหวัดกรุงเทพนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าจะไม่แพงมากนะ ราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหมื่นนะครับผม ราคาพระเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะ ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า หรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 3 ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะ เดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณากันนะครับ บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงฐานองค์พระนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวา บริเวณตรงฐานองค์พระเนี่ยด้านใต้บัวเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีขีดนะเป็นแนวนอนนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมตรงฐานใต้บัวเนี่ยจะมีก้อนนะครับผมเป็นขีดหนาๆลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะ ตรงเส้นลวดตัวภาษาจีนนะครับผมมุมนะฝั่งซ้าย บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัวภาษาจีนเนี่ยตรงปลายเส้นลวดเนี่ยจะมีขีดเป็นแนวนอนนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ เห็นไหมครับผมจะเป็นขีดนูนๆนะครับผมแนวนอนเนี่ยคมขึ้นมาลักษณะเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยผมจะแคงให้ดูนะ มุมนี้น่าจะชัดหน่อยนะครับผมเห็นไหมจะเป็นขีดนะครับผมแนวนอนลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงปลายนะครับผมตรงเส้นลวดนะ บริเวณตรงพื้นด้านในมุมฝั่งซ้าย บริเวณตรงปลายเส้นลวดนะครับผมตรงพื้นมุมฝั่งซ้ายเนี่ยตรงปลายเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแฉกลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมเส้นลวดเนี่ยก็จะบางนะครับผมแต่ตรงปลายเนี่ยจะเป็นเส้นลวดแตกเป็นแฉกลักษณะแบบนี้เลย อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 3 ในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดรัศมีซุ้มนะครับผมมุมฝั่งขวาด้านใน บริเวณตรงปลายด้านบนเนี่ยก็จะแหลมลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ 4 ในการพิจารณาของผมนะ บริเวณตรงเส้นลวดที่ผมวงไว้เนี่ยจะยาวสุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงเส้นลวดนะครับผมตรงขอบเหรียญนะตรงพื้นด้านบน บริเวณนะครับผมตรงพื้นด้านบนเนี่ยตรงขอบเหรียญเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นตำหนิเบื้องต้นในการพิจารณาแม่พิมพ์ของผมเท่านั้นนะครับผมเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลย ถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระบริเวณนะครับผมใบหน้าองค์พระนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้ากัน บริเวณรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะมีแบบนี้ ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผม เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหมื่นนะจะเป็นเนื้อทองแดงกะไหล่เงินนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณนะด้านหลังกัน จุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณนะครับผมตรงฐานระฆังนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวา บริเวณตรงฐานระฆังเนี่ยมุมเฉียงล่างฝั่งขวาเนี่ยบริเวณตรงพื้นฐานเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลย อันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเนี่ยผมจะแทงให้ดูนะ เห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะ ตรงมุมนะครับผมฝั่งซ้ายด้านในนะ บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดระฆังนะครับผมมุมฝั่งซ้ายด้านในเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวเฉียงเล็กน้อยนะ เป็นขีดนูนๆนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้ อันนี้ผมจะแทงให้ดูนะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไง ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะ เห็นไหมครับผมจะเป็นขีดนะครับผมเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงเส้นลวดระฆังนะครับผมมุมด้านบนฝั่งซ้าย บริเวณตรงพื้นเส้นลวดระฆังนะครับผมตรงมุมด้านบนฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณตรงพื้นเส้นลวดเนี่ยจะมีขีดนะครับผมขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 3 ในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมจะมีขีดนะครับขึ้นมานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงมุมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งซ้ายนะบริเวณตรงเม็ดไข่ปลาติดกับเส้นลวด บริเวณเม็ดไข่ปลากับเส้นลวดกระหนกเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันอยู่บริเวณตรงนี้นะ เห็นไหมครับผมเม็ดไข่ปลาด้านบนเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมเชื่อมติดกันนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ 4 ในการพิจารณาของผมนะ จะเป็นเส้นลวดนะครับผมกับเม็ดไข่ปลาเนี่ยเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะ ตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนนะ ฝั่งขวา บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะ หนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมจะเป็นขีดนะ แนวเฉียงนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังกัน บริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะ มีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงกะไหล่เงินนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหมื่นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณด้านข้างกัน บริเวณด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมด้านบนนะครับผมฝั่งซ้าย ลักษณะการเลื่อยเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับผมบริเวณนะมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมมุมนะเฉียงล่างฝั่งซ้ายลักษณะการเลื่อยเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมและขนาดของเหรียญนั้นด้านข้างเนี่ยความหนาเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งขวาลักษณะการเลื่อยเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะมีแบบนี้นะครับผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับผมบริเวณด้านข้างนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านล่างนะครับผมฝั่งขวาถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะมุมล่างนะครับผมตรงกลางมุมฝั่งขวานะจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะการเลื่อยจะเป็นลักษณะแบบนี้อาการรีวิวของผมนะเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงวานชั้น3ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางนะสวัสดีครับ